Ford ยุติการผลิต Fiesta หลังสร้างชื่อเสียงมายาวนานกว่า 47 ปี ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่องยานยนต์อีกหนึ่งเรื่องนะครับ นั่นก็คือทาง Ford นะครับ ตัดสินใจยุติการผลิตรถยนต์เล็กนะครับรุ่น Fiesta ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่สร้างชื่อเสียงให้กับทาง Ford ยาวนานกว่า 47 ปี เพื่อที่จะเปลี่ยนผ่านนะครับไปสู่การผลิตรถยนต์ไฟฟ้า สำหรับ Ford Fiesta นะครับก็ได้เปิดตัวในปี 1976 ซึ่งก็เป็นรุ่นที่หลายคนรู้จักนะครับแล้วก็เป็นที่รักของหลายคนเลยทีเดียว ด้วยความที่เป็นรถขนาดเล็กนะครับมีความนิยมสูง และระบบช่วงล่างที่ขึ้นชื่อทำให้ขับสนุกและหลายๆ คนชื่นชอบ การยกเลิกการผลิต Ford Fiesta ครั้งนี้นะครับจะเป็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่การผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบในปี 2030 โดยจะเริ่มที่ Ford Explorer Electric SUV และสำหรับ Ford Explorer Electric SUV นะครับก็เป็นรถไฟฟ้าที่พัฒนาร่วมกับ Volkswagen ภายใต้งานวิศวกรรมพื้นฐาน MEB Platform ซึ่งข้อมูลต่างๆนะครับของ Ford Explorer Electric SUV ทาง Ford ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูล แต่มีหลายสื่อนะครับคาดการณ์ว่าจะใช้ขุมพลังเดียวกับ Volkswagen ID4 โดยจะติดตั้งมอเตอร์เดี่ยวให้พละกำลังสูงสุด 170 แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหลัง จับคู่กับแบตเตอรี่ความจุ 52 กิโลวัตต์อาวให้ระยะทางสูงสุด 351 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ รองรับการชาร์จเร็ว DC นะครับอยู่ที่ 130 กิโลวัตต์ และสามารถอัปเกรดขุมพลังได้สูงสุดกว่า 231 แรงม้า กับความจุแบตเตอรี่ 77 กิโลวัตต์อาวสามารถวิ่งได้ถึง 539 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ และสามารถชาร์จเร็วนะครับได้สูงสุดกว่า 170 กิโลวัตต์ รวมถึงรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อมอเตอร์คู่ ที่ให้พละกำลังสูงสุด 340 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ความจุ 77 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ถึง 491 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ และสำหรับรถยนต์ Ford นะครับที่เป็นรถไฟฟ้า EV 100% ตอนนี้ก็จะมี Ford Mustang Mach-E นะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับ Ford เป็นอย่างมาก ตามมาด้วย Ford F150 Lightning ที่เป็นกระบะไฟฟ้า 100% รวมถึง Ford e-Transit รถแวนไฟฟ้า ซึ่งทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับก็ได้เริ่มต้นปี 2023 ได้อย่างสวยงาม โดยเพิ่มขึ้นถึง 104% นะครับ โดยเพิ่มขึ้นถึง 104%เมื่อเทียบเป็นรายปี และคิดเป็น 3.7% ของปริมาณทั้งหมด เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน